คนที่มาติดตามก็ประมาณว่า ก็ชอบความหยาบคายพอๆกัน พูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเอง จึงมาชอบการพูดการแสดงอย่างรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือพุทธวจนะ แปลผิดก็มีอยู่แต่ก็มีน้อย ก็ในเมื่อว่า คนตื่นธรรมนั้น ก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลี ไม่ได้เรียนบาลีไวยากรณ์มาก่อนเลย อาศัยอ่านแต่เพียงความแปล ที่มาจากอักขระพยัญชนะภาษาบาลีเท่านั้น จะรู้ได้อย่างไรว่า หนังสือพุทธวจนะ ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าให้ตนได้อ่านแม้ว่าจะอ้างมาจากหลวงพ่อพุทธทาสที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ตาม ว่าแปลผิดว่าแปลถูก ถูกต้องตามอักขระพยัญชนะ เป็นภาษาบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั้นหรือไม่ ว่าแปลผิดแปลถูกตามอักขระพยัญชนะ เป็นภาษาบาลีอยู่ในพระไตรปิฎกนั้น หรือไม่มากน้อยเพียงไร คนตื่นธรรมคุณไม่รู้นะ แล้วคุณก็ไม่ใช่ผู้สุโตผู้สดับตรับฟังทรงจำไว้มากซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะที่เป็นอักขระพยัญชนะภาษาบาลี คุณไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีได้เลยว่าความแปลที่ออกมานั้น แปลถูกแปลผิดอย่างไรสำนวนโวหารเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่น่าพิจารณา ทีนี้ในทางเถรวาทก็ดังที่บอกว่ามีธรรมเนียมของการที่กำหนดจดจำทรงจำเอาไว้มากซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สงวนท่าทีในการตีความ คือเราจะไม่เข้าไปตีความใน พุทธวจนะพระบาลีนั้น หรือแปลไปเป็นอย่างอื่นตามความชอบใจของตนได้ จะต้องมีความซื่อตรงต่ออักขระพยัญชนะภาษาบาลีนั้น ถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีโดยการเรียนบาลีไวยากรณ์มาก่อน อันนี้ก็เป็นข้อที่จะพึงบอกได้ว่า สามารถที่จะเอาความแปลภาษาไทยที่มีอยู่ในหนังสือพุทธวจนะ ของวัดนาป่าพงนั้น มาเทียบเคียงดูได้ว่า ตรงตามอักขระพยัญชนะภาษาบาลีแปลออกมาได้ถูกต้องหรือไม่เพียงไร อันนี้ก็เป็นข้อท้วงติงที่ไปถึงคนตื่นธรรมสักหน่อย อาตมาก็อยากจะพูดอยู่ในประเด็นหนึ่ง ก็คือ ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธารมารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งหรือ บอกลายแสลงดิน คนที่ติดตามคนตื่นธรรมมา ในการแสดงออกของเขา ทางถ้อยวาจา ก็คงพอจะทราบว่าถ้อยวาจานั้นเป็นอย่างไร เป็นผรุสวาจาเป็นคำหยาบหรือไม่ ก็เห็นแต่ออกกูกูมึงมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ ถูกสะกิดต่อมโทสะหน่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียว โทสะก็พุ่งขึ้นมาทันทีออกกูออกมึง หมายความว่าอย่างไร อันนี้คือผู้ตื่นธรรมใช่ไหมเนี่ย ผู้ตื่นธรรม อาตมาอยากให้หัวข้อธรรมบรรยายในวันนี้ว่า คนตื่นธรรมแต่ธรรมไม่รู้ และไม่ได้อยู่โดยธรรม เป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ คนตื่นธรรม ก็หมายถึงว่า รู้ตื่นและเบิกบานโดยธรรมเนี่ย ผิวพรรณวรรณะหน้าตาของผู้นั้นควรจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นผู้ รู้ตื่นและเบิกบานโดยธรรมก็หมายถึงว่า จะอยู่โดยธรรมนั้น รู้ธรรมอย่างลึกซึ้งและก็อยู่โดยธรรม หน้าตาผิวพรรณวรรณะของผู้ที่มาพูดมาแสดงธรรม ก็ควรที่จะผ่องใสไม่ใช่หรือ ทีนี้หน้าตาของคนตื่นธรรมเป็นอย่างไรล่ะ ไม่มีร่องรอยของความผ่องใสปรากฏให้เห็น และยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตที่ประกอบไปด้วยโทสะ เวลาที่ถูกสะกิดต่อมโทสะออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าก็ออกกูออกมึงขึ้นมาทันที วาจาก็ไม่ได้แสดงถึงความนอบน้อมต่อธรรมแต่ประการใด แล้วก็เป็นการพูดแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน ที่กระแทกกระทัน อาตมาได้ฟังคลิปของเขาอยู่ครั้งหนึ่งความจริงก็ไม่ค่อยได้ติดตาม ฟังสักเท่าไหร่เพราะว่าเห็นวาจาที่แสดงธรรมออกมาของเขานั้น ไม่ค่อยจะสุภาพน่ารับฟัง เขาบอกว่าสมัยแรกที่ทำการไลฟ์สดอยู่นั้น ก็พูดจาแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนี่แหละแล้วก็มีคนติดตามการไลฟ์สดของเขา ก็เพียง 60-70 คน แต่พอมีคนมาถามยียวนสักหน่อยด่ากลับไป ใช้ผรุสวาจาพูดจากระทบกระเทียบหรือด่ากลับไปเช่นนั้นกลายเป็นว่า ยอดวิวของคนที่มาชมการไลฟ์สดของตน ก็พุ่งขึ้นไปเป็น 2-3 หมื่น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เลยใช้วิธีในการเผยแผ่ธรรมด้วยการด่าทำนองนี้ อันนี้หมายความว่าอย่างไรเนี่ยตายละ การที่เราเผยแผ่ธรรมจะต้องด่าใช่ไหมเนี่ย ถึงจะมีคนฟัง ทีนี้มันก็มีคนฟังอย่างที่ว่านั้นด้วย อาตมาก็มองเป็นเรื่องขำขันเสียมากกว่า คนที่มาติดตามก็ประมาณว่า ก็ชอบความหยาบคายพอๆกัน พูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเอง จึงมาชอบการพูดการแสดงอย่างนี้ ที่ออกกูมึง ซึ่งไม่ควรที่จะมาเผยแผ่ธรรมในลักษณะแบบนี้เลย ที่ธรรมาท้วงติงในช่วงต้นนั้น ก็หมายถึงว่าคนตื่นธรรม ไม่ได้อ่านพุทธวจนะพระบาลี กำหนดจดจำทุกคำทุกตัวอักษร คือทำการบ้าน ในเรื่องนั้นมาเป็นอย่างดี เสร็จแล้วเขาก็มา พูดในทำนองใช้โวหารของตนเอง อาตมาก็ไม่อยากจะใช้คำว่ามั่วนะ ก็คือ พูดตามสำนวนโวหารของตนเองที่ไม่ตรงกันกับแหล่งต้นเดิมของพระวจนะพระบาลี ที่มีอยู่ ในพระไตรปิฎกนั้น อย่างเช่นที่เขามาพูดในครั้งหนึ่งว่า พระอยากจะได้บาตร ก็ไปแสดงฤทธิ์แล้วถูกพระพุทธเจ้าตำหนิติเตียนว่าการที่พระภิกษุแสดงฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์ ก็เท่ากับสตรีโชว์ของลับของตนเอง ในเรื่องจริงนั้นไม่ใช่พระภิกษุท่านอยากจะได้บาตร บาตรไม้แก่นจันทร์ที่สลักเป็นรูปบาตรนั้น เศรษฐีท่านหนึ่งได้โยงขึ้นไปด้วยไม้ไผ่ อยู่ที่หลังคาเรือนของตนที่สูงมาก แล้วก็บอกว่าถ้าใครเป็นพระอรหันต์ก็ให้มา เอาบาตรนี้ไป เนื้อเรื่องนี้สำหรับผู้เรียนบาลีได้ฟังคนตื่นธรรมพูดแล้วเขาก็ขำกัน ว่ามันไม่ตรงกับเนื้อเรื่องที่มีอยู่ใน คัมภีร์ธรรมปทัตถกถา ที่เป็นคัมภีร์ในชั้นอรรถกถาของพระไตรปิฎก ไปพูดถึงเรื่องของการที่เปรียบเหมือนกับแพ ที่ใช้สำหรับข้ามฟากไป ก็ด้นไปไม่รู้เป็นเรื่องอะไรละ ที่จริงแล้วเนื้อเรื่องจริง แพตรงนั้น พระพุทธเจ้าเปรียบเป็น สมถญาณกับวิปัสสนาญาณ ทีนี้คนตื่นธรรมก็ไม่รู้พูดเปรียบเป็นเรื่องอะไร อาตมาผู้รู้ข้อมูลจริงอยู่เนี่ยจะรู้ว่า คนที่มาพูดมาแสดงนั้นน่ะพูดตรงตามข้อมูลจริงที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ หรือเป็นการพูดด้นไป เป็นการมั่วไป ไม่อยากจะใช้คำว่าเข้าข่ายบิดเบือน แต่มันก็อยู่ในข่ายนั้นว่า เข้าข่ายว่าบิดเบือน เพราะว่าไม่ตรงตามแหล่งต้นเดิมของข้อมูลพุทธศาสนาที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือในชั้นของอรรถกถา อันนี้ก็ขอให้ไปพิจารณาสักหน่อยแล้วว่าตนเองนั้นน่ะคนตื่นธรรม คุณเป็นผู้สุตโต สุตตทโรสุตตสันนิโยหรือไม่ ก่อนที่จะมาเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อมาเผยแผ่พระศาสนา พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามหรอกสำหรับคนที่เป็นฆราวาสญาติโยม เพราะก็ตรัสบอกเอาไว้ว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้หูสูตร สดับตรับฟังทรงใจว่ามีความกล้าหาญ ในการที่จะทำปรปวาทะ กล่าวแก้ถ้อยคำของบุคคลอื่นที่มาก้าวล่วงจ้วงจับทำให้นาย ให้วิปริตผิดเพี้ยน ก็ควรที่จะมาพูดมาแสดงธรรมมาเผยแผ่ธรรมได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ควรที่จะทำการบ้าน แปลศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากแหล่งต้นเดิมคือพระไตรปิฎก แล้วสามารถที่จะ เอาความแปลที่มีอยู่ในพุทธวจนะนั้นไปเทียบเคียงกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีที่อยู่มาในพระไตรปิฎกได้ ว่าเป็นอย่างไร ถ้าถึงขั้นนี้ก็จะมีความปลอดภัยในการเผยแผ่พระศาสนา ที่ตรงตามข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก อย่างไม่วิปริตผิดเพี้ยน แต่ในข้อนี้ก็ ชื่นชมเขาในแง่ ลักษณะที่เป็นชาวบ้านชาวบ้าน ก็กลายเป็นเรื่องตลกโปกฮาสนุกกันไป เห็นหลายคลิปที่เอาเสียงของคนตื่นธรรมนี่มา ออกคลิปของตน ผู้หญิงก็ถามเสร็จแล้วก็มีคลิป มีเสียงของ คนตื่นธรรมนี่พูดออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ กูกูมึงนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับชาวบ้าน ก็เป็นเรื่องสนุกสนานสนเสหาสำหรับพวกเขาไป ก็เป็นเรื่องผ่อนคลายได้อีกลักษณะหนึ่ง